命がけの生存競争まだ終わらないから、果てない進化論掲げて今を生き抜け。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะวันนี้อยู่กับผมกับปิอีกแล้วนะครับผมนะกับเกม SAOMD นั่นเองนะครับอยู่กับการอัปเดตข่าวสารนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าพรุ่งนี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรเข้ามากันบ้างเนาะนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นะก็จะมีตู้ใหม่เข้ามาอยู่หนึ่งตู้นะครับแล้วก็มีอ่า dungeon rank มานะครับก็ตัวละครใหม่นะครับหรือว่าตู้ใหม่ก็จะเป็นอ่าตัวละครธาตุแสงนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับทีเซ นะครับโลเนียนะครับแล้วก็อลิสนั่นเองนะครับก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูสายกันก่อนเลยดีกว่านะครับสายนะครับก็จะเป็นธนูนะครับธาตุแสงเนาะสำหรับอลิสนะครับแล้วก็ โลเนียนะครับก็จะเป็น rapier นะครับธาตุแสงนะครับทีเซนะครับจะเป็นหอกนะครับธาตุแสงนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่า skill มันจะน่าสนใจแค่ไหนนะครับ skill นะครับก็เมื่อทำการใช้ skill นะครับจะมี barrier นะครับหนึ่งชั้นนะครับแล้วก็เมื่ออัพเลเวลแปดสิบห้านะครับจะมีบ่อ barrier เนี่ยครับหนึ่งชั้นนั่นเองนะครับและมีเพิ่ม Attack นะครับให้กับทั้งทีมนะครับแล้วก็เมื่ออัพเลเวลเก้าสิบจะมีบ่อ Attack นะครับแค่นี้แหละนะครับสำหรับ skill นะครับแล้วก็ส่วนลิงก์นะครับเป็นลิงก์โจมตีนะครับการสถานะก็จะเป็นการเผาไหม้นั่นเองนะครับผมก็อ่าคือ ผมสงสัยอยู่หนึ่ง skill นะครับก็คือ skill บ่อ barrier นะครับคืออ่าถ้าสมมติมันรีให้ทุกครั้งเนี่ยคือมันจะโกงเกินไปนะ เออนะครับสำหรับบ่อ barrier นะครับก็คือผมยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอ่าเจ้าบ่อ barrier เนี่ยคือมันจะรีให้เราทุกครั้งไหมนะครับตอนที่เราเข้าบ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าสมมติมันรีให้ทุกครั้งเนี่ยคือมันแบบมันจะโกงมากเลยนะเออสำหรับบ่อ barrier นะท่านผู้ชมครับก็ skill ก็จะประมาณนี้นะครับถามว่าตัวเนี้ยคือมันน่าเปิดหาไหมอืม เดี๋ยวผมขอไปดู rate แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมครับว่ามันน่าเปิดหาไหมนะครับ อ่าอัตราการ drop นะครับ ไม่มีรุน rate ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่า rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือเป็นตู้ตู้ธรรมดานั่นแหละนะครับเป็นตู้อ่า pick up นั่นเองนะครับก็ถามว่าตู้นี้น่าเปิดหาไหมคือ มันน่าเปิดหานะครับตรงที่ skill บ่อ barrier นะครับถ้าสมมติบ่อ barrier มันโกงเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะอ่าฮะแล้วก็มี buff เพิ่ม Attack ด้วยนะครับก็ถามว่าน่าเปิดหาไหมมันก็ น่าเปิดหานะท่านผู้ชมครับตรง skill บ่อบาเรียแค่นั้นแหละนะครับส่วนอย่างอื่นก็เอองั้นๆแหละนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่คนทำ rank เขาต้องเปิดหาตู้เนี้ยนะครับก็คืออ่าการสถานะแค่นั้นแหละนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับตู้นี้นะอ่าสรุปอีกทีนึงนะครับถามว่าน่าเปิดหาไหมก็น่าเปิดหานะครับเป็นอ่าตัวละครที่อ่าเป็นตู้ที่แบบว่าค่อนข้างจะโกงนิดนึงนะครับต้องอ่า skill บ่อบาเรียแค่นั้นแหละนะครับท่านผู้ชมครับเอ่อประมาณนี้นะครับสำหรับตู้นี้นะแล้วก็เรื่องต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่า dungeon rank นั่นเองนะครับ อ่า dungeon rank นะครับจะไม่อ่าคือเขายังไม่อัปเดตเข้ามาเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะไป อ่านะครับท่านผู้ชมครับอยู่กับอ่า dungeon rank นะครับก็อ่าท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนะครับว่าเออแบบทำไมมันถึงเป็นภาษาญี่ปุ่นครับพี่อ่าคือผมอยากจะบอกว่าอยู่ผมอยู่ในหน้าอ่าเพจหลักของเกมนะครับก็คืออ่าหน้าตรงเนี้ยนะครับก็คือท่านผู้ชมสามารถเข้าได้ทางที่ทวิสนั่นเองนะครับก็พิมพ์ทวิสนะครับแฮชแท็ก แฮชแท็กนะครับ R S A O M D นะครับซึ่งมันก็จะขึ้นให้เนาะซึ่งจะมีคนมาอัปเดตตรงนี้ให้นะครับอือฮะประจำทุกวันนะครับที่อีเวนต์มันมาเนาะนะครับก็ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ลิงก์ตรงนั้นแหละนะครับอือฮะมันก็จะขึ้นข้อมูลมาให้นะครับอ่ะ เรามาดูส่วนของ Dungeon Rank กันนะครับส่วนของ Dungeon Rank นะครับก็จะมีตัวละครเข้ามานะครับคืออ่ารุ่นพี่ลีน่านะครับซึ่งรุ่นพี่ลีน่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่แบบว่าเอ่อท่านผู้ชมคงรอคอยอะนะคือจะเป็นอ่ากาถาธาตุแสงนะครับซึ่งเราจะได้เห็นรุ่นพี่ลีน่าถือกาถาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> นะก็อ่า โอ้ปืน อาร์ ห้า ท่านผู้ชมครับเป็นปืนซันไน อาร์ ห้า นะก็อ่านานๆมาทีหนึ่งเนาะนะครับสำหรับซันไนนะครับผมโอเคนะสำหรับแรงนี้นะแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็น skill ของรุ่นพี่ลีน่านะครับ skill ของรุ่นพี่ลีน่านะครับอ่าเดี๋ยวผมขอหาโพยแป๊บหนึ่งนะ skill ของรุ่นพี่ลีน่านะครับลีน่านะครับอ่าเป็นคาถานะครับธาตุแสงนะครับก็เมื่อทำการใช้ skill นะจะมีอ่า การล้มนะครับให้กับตัวเองนะครับนะครับแล้วก็มี heal นะฮะและให้กับตัวเองนะครับแล้วก็เมื่ออัพเลเวลหนึ่งร้อยนะครับจะมีการล้มนะให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็ลิงก์นะครับก็จะเป็นลิงก์ mana การสถานะก็จะเป็นการเผาไหม้แค่นี้แหละครับสำหรับรุ่นพี่ลีน่านะนะฮะ ก็อ่า ซันไนนะครับซันไน attack บวกสองพันหกโอ้บวกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยนะครับแล้วก็อ่าใส่ให้ ลงโหมด multiplayer นะครับบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage เนาะแล้วก็เมื่อใส่ให้ตัวละครอ่าไร้ธาตุก็จะลด mana สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการใช้นะครับแล้วก็ crit damage บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับซันไนเนาะนะครับอ่ะประมาณนี้นะ เออ rank ถึงวันที่สิบเจ็ดนะครับ rank เริ่มวันที่สามสิบนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นะ อันนี้ก็เป็นชุดของ rank นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า dungeon rank นะครับ ต่อไปอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเปลี่ยนหน้าอันนี้ก่อนนะ อ่านะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ก็กลับมาเข้ามาอ่าก็กลับกันเข้ามานะครับอ่ะเรามาดูที่เรื่องถัดไปนะครับ ก็คือ patch ของวันนี้นั่นเองนะครับ เรื่องแรกนะครับก็จะเป็นของอ่าแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมหาอีกแก <laughs> อ่ะนะครับ ก็จะเป็น dungeon กิจกรรมนะครับ เป็น dungeon อ่า collabo นะครับ หรือว่าอ่า collaboration นั่นเองนะครับ ระหว่าง สาม เกมนะครับ ก็คือหนึ่งครับ จะมีอ่าเกม SAO IF นะครับ มีอ่า Alicization นะครับ Lightning Steel นะครับ มี เอ็ม ดี ซึ่งกิจกรรมพวกนี้นะครับ คือมันจะอ่ามีทั้งหมด สาม เกมเลยนะครับ ใครที่เล่นเกมไหนก็อ่าสามารถจัดกันไปได้นะครับ โอเคนะ ส่วนอ่าเผื่อมีคนถามนะครับ ว่าพี่อ่าเกมใน พี ซี เนี่ยคือมันได้ไหมไอไอ Alicization Lycoris นะครับ คือไม่ได้นะท่านผู้ชมครับอย่าเข้าใจผิดนะอ่ะนะครับอ่ะดูส่วนของกิจกรรมนะครับ กิจกรรมนะครับ ก็ dungeon นี้นะครับ มาวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ตอนเวลาบ่ายโมงนะครับ ก็คือวันนี้นะครับ ก็คือเข้ามาแล้วนะครับ ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เวลาอ่าเที่ยงห้าสิบเก้านาทีนะครับอ่ะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นอ่ากิจกรรมนะครับ การอ่าทำแต้มนั่นเองนะครับ ก็คือ dungeon เนี้ยนะครับนะครับ คือมันจะเป็นอ่า dungeon การทำแต้มนะครับ ก็ทำแต้มทำแต้มนะครับสองแสนนะครับ ก็จะได้รับของนู่นนี่นั่นนะครับ ไปอะไรเอ่ยอะไรพวกนี้เนาะนะครับ โอเคนะอ่ะต่อไปนะครับจะเป็นอาการแจกนะครับมีดนะครับ อันนี้เป็นมีดของน้องโฮคารุนะครับ มีดของน้องโฮคารุนะครับ แน่นอนครับมีแจกถึง อาร์ ห้า ซึ่งมีดของน้องเนี่ยคืออาสามารถหาได้จากใน dungeon ในนี้นะครับเออทำแต้มให้ครบสูงสุดนะครับ ก็รับไปเลยนะครับสำหรับมีดของน้องโฮคารุนะครับ ก็เมื่อใส่ให้โฮคารุนะครับ Attack จะบวกสิบนะครับ แล้วก็อาใส่ให้ตัวไร้ธาตุนะครับ จะ อา เอ็ม พี ลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใส่ตัวให้ตัวไร้ธาตุนะครับอ่ากิเลสนะครับ Max เอช พี นะครับ จะบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับอ่า มิซันตัวนี้เนาะนะครับอ่ะ ส่วนที่เหลืออ่ะอันนี้ก็เป็นแต้มคูณสองนะครับ แต้มคูณสองก็จะมีอ่ามีโฮคารุนะครับหนึ่งตัวนะครับที่แจกในกิจกรรมนะครับ แล้วก็มี Administrator นะครับที่เป็นอ่าตัวละครในตู้ใหม่นะครับ แล้วก็มี Edith นะครับ โอเคนะ แล้วก็อ่ามี อี พี คูณสามด้วยท่านผู้ชมครับอ่าฮะเมื่ออัพเลเวลหนึ่งร้อยนะครับ โอเคนะ เออประมาณนี้นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับจะไปบอก skill ของน้องโฮคารุกันนะครับ skill ของน้องโฮคารุเดี๋ยวอยู่นี่ใช่ไหมอ่ะ นะครับน้องโฮคารุนะครับมาใน mission นะครับ mission หลายท่านั่นเองนะครับโฮคารุนะครับ skill ก็คือนะครับเมื่อทำการใช้ skill นะครับจะอ่ามีการล้มนะครับให้กับตัวเองนะครับแล้วก็มี heal เนาะนะครับแล้วก็การสถานะก็จะเป็นการสถานะ slow นั่นเองนะครับ โฮคารุก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนโฮคารุนะครับเป็นตัวละครแจกนะครับในการ login นะครับเพียงแค่ท่านผู้ชม login เข้ามานะครับวันนี้นะครับตอนบ่ายโมงนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับตอนเที่ยง ห้าสิบเก้า นาทีนะครับโอเคนะสำหรับการแจกโฮคารุนะครับ skill กับการแจกตัวละครน้องก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งสิ่งที่เสียใจที่สุดสำหรับโฮคารุก็คือ ไม่มีคอส skill นะครับก็คือเป็นตัวละครหกดาวธรรมดาแค่นั้นแหละนะครับสำหรับน้องนะก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับ patch วันนี้นะครับแล้วก็อาการอัปเดตข่าวสารวันนี้นะใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะก็วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับใครชอบคลิปคลิปวิดีโอนี้นะก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์เนาะนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารนะครับของเกม SAOMD ได้นะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ see you again ครับผมบ๊ายบายจ้า